สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ISEA GLAMPING นะครับ โอ้ยยังไงครับวันนู้นบ้านนู้น
มันจะผ่าค่ายบางระจันมาง่ายๆไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
มันต้องต้องข้ามกำแพงมานะครับ
โอ้โห แน่นอนว่ะ
Birthday to you birthday to you
birthday birthday ครับ birthday บรรยากาศของ ISEA GLAMPING นะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปลุย ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ ISEA Camping นะฮะหาดเจ้าหลาว จันทบุรี บรรยากาศรอบข้างก็จะประมาณนี้เลย โอ้โห เป็นร้านที่น่านั่งมากเลยนะ บอกเลยสำหรับสายขี้เมา <laughs> มันต้องมาลองสำหรับสายขี้เมา มันเป็นบรรยากาศที่แบบน่าล่ำสุราจริงๆ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าคืนนี้สภาพเป็นยังไง ไป โอ้โหบรรยากาศริมทะเลโคตรสุดยอดอ่ะ โอ้โห สวยสวยวันนี้ได้ข่าวจะควงกระบองเหรอ
ใช่เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดอีกนะสองกะ
สองกะเหรอ
ใช่เดี๋ยวเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเสร็จเสิร์ฟเสร็จ
เสิร์ฟก่อนเสิร์ฟก่อนนะ
เสิร์ฟเสร็จแล้วไปควงกระบอง
บรรยากาศลานกลางเต็นท์นะฮะ อันนี้เป็นโซนของ rooftop แล้วก็จะมีโซนของเต็นท์พื้นด้วยนะฮะอยู่ทางนี้ อืม บรรยากาศชิลๆริมทะเล กับ ISEA GLAMPING ไปดูกันดีกว่า ว่าร้านเฮียเขาน่านั่งไหม โอ้มีดนตรีสดด้วยครับ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น โซนกลางเต็นท์ นะครับ อืมวันนี้มีเมนู
มีพริกปูมาด้วย
กุ้งแม่น้ำปลาเก๋าปูทะเลกั้งทอดปลาอินทรี ช้างเบียร์สามแถมหนึ่ง นี่ฮะช้างเบียร์สามแถมหนึ่งวันนี้มีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างฮะ
กุ้งแม่น้ำกุ้ง
<laughs> อ่า
ลายเสือ
กุ้งลายเสือ
มีปูเยอะๆมีปูมีกั้ง
มีปูด้วยอ๋อมีของสดๆโอ้โหนี่ของสดๆทั้งนั้นเลย
ปูมีกั้งนะครับ
ครับผม
มีปลาเต๋าเต้ย
โอ้ แจ่มเลยฮะ
ตอนเนี้ย
เอาดิมาแล้วเลยมาแล้วเลย โอ้โหคึกคืนจริงว่ะโอ้ เออสนุกอยู่คนเดียวดูลูกไม่เห็นสนุกเลยวะ <laughs> มิวทำหน้าให้มันมันหน่อยดิเออทำหน้าให้มันมันหน่อยดิเออ
ไม่ได้เชื้อเลย
เออ อะไรมาส่งอ่ะเนี่ย
มะพร้าว
มะพร้าวมาส่ง
มะพร้าวมะพร้าว ไปเคลียร์เคลียร์โต๊ะสวยๆไว้
เดี๋ยวซูมมะพร้าวก่อนซูมมะพร้าวก่อน
ยำยำยำทะเลยำทะเล
อือหือยำทะเล ทอดมันกุ้งตอนนี้เหลืออยู่แค่ชิ้นครึ่งนะฮะแล้วก็ต้มตำปูปลาร้าตอนนี้ไปไวมากครับ
ชิ้นนี้ชิ้นนี้ของบ้ายบอย
ชิ้นนี้บายบอยชิ้นนี้บายบอยเรายังคงคอนเซปต์เรายังคงคอนเซปต์อยู่
คอนเซปต์
คอนเซปต์โหแต่บรรยากาศแม่งใช้ได้นะ
มีซีฟู้ดจอดรออยู่ข้างๆนะครับ
มีซีฟู้ดซีฟู้ดก็จอดรออยู่ฮะ ไอ้น้ำเอาอะไรมากินน่ะ
ไม่รู้อะไรทางหนังเขาส่งมาผมหยิบมาก่อน
โอ้
ไอ้สั่งเนี่ย
โหเล่าอะไรครับเนี่ย
แล้วเขากินไงสอนด้วยดิ
เอาดิน้ำช่วยดิ
อ๋อตักเอาใช่ยกยกยกตายตักก่อน
ยกโซจูออกยกโซยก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 โซจูดิเออเออยกให้หมดยกให้หมด
วิดีโอด้วยน้ำถ่ายตอนยกด้วย
ไอ้ไอ้เรียกอะไรเว้ย
เออ
พี่โป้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 
พี่โป้เอาโซจูมาฝากจานด้วยนะกับน้องบิว
เอาแบบเข้มเข้ม
ได้ได้
พอแล้ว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 ไม่ได้ ขึ้นลงศาลหรอก
เป็นไง
จริง
โอ้ก็ได้อยู่นะ
ตอนที่ช่วง
หรือว่าใส่เหล้าเยอะไป อ่ะป้าปุ้มก่อนป้าปุ้มป้าปุ้มป้าปุ้มมาไกลอยู่นะจริงเหรอพี่
มา
มา
ปึ๊บ อืมอร่อย
เฮ้ยเอาไปอีกเว้ยถ้าจะชอบเว้ย
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดให้หมดเคาะเคาะปัก
เฮ้ยตักให้ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บหมดแล้ว
มือกระบองมือกระบองของ Navigator ไปแล้วครับไปแล้ว เหมือนแบบ
เอายังเอายัง
เหมือนว่าเหมือนว่าเอ้ยโอ้ยกระบองอะไรวะเนี่ย กระบองอะไรวะ โอ้ย ไอพี่พี่ พี่มีให้ให้ยืมสักอันวะเฮ้ยโชว์ดิ เออเออลองดิ เฮ้ยเอาดิ เฮ้ยเหมือนว่ะเหมือนว่ะเหมือนทีมเดียวกันนะพี่ เฮ้ยเหมือนว่ะ
ยัง ไปนะ
ยัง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 ไม่กลับมีอีกยังยัง ยังไม่กลับมี ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะเออ ได้ต่อด้วย
ฮะ มึงอย่าไปจุดไอ้ที่น้ำมันคุ้งเลย
จุดไฟจุดไฟ
Somebody give me one more, cause I just ran out. I don't go to the clubs and I don't stand out. Balls to the wall in the basement partying. Doesn't matter what bar we in or what car we in. Big red on the ones and twos. Now I know just what to do. Start going buck wild, cutting up the rug in the middle of the music dealer's living room. It's like boom. Somebody give me one more, cause I just ran out. I don't go to the clubs and I don't stand out. Balls to the wall in the basement partying. Doesn't matter what bar we in or what car we in. Big red on the ones and twos. Now I know just what to do. Start going buck wild, cutting up the rug in the middle of the music dealer's living room. It's like boom.
Somebody give me one more, cause I just ran out. I don't go to the clubs and I don't stand out. Balls to the wall in the basement partying. Doesn't matter what bar we in or what car we in. Big red on the ones and twos. Now I know just what to do. Start going buck wild, cutting up the rug in the middle of the music dealer's living room. It's like
Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Open up your hate and the devil with the make. Get up, come on, get down with the sickness. You must not get up, come on, get down with the sickness. You wanna get down with the sickness. And this is the gift that has been given to me.
Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I come out.
You give it to me.
Would it be wrong? Would it be right? I would took my life tonight. Chances are that I might. Mutilation at the sight. And I contemplated suicide.
I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it. You, you like to. Woman, you nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean that a big Titanic. Woman, you nice, sweet, energetic. Big ship on the ocean that a big Titan. Woman, you nice, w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 oman, you nice.
มามามา
พี่เดินไปทำยังไง กดบ้างต้องกดบ้าง
โอ้หลายคนด้วยหลายคนด้วยหลายคนด้วยเกิดเกิดพร้อมกันเลยนะอย่างน้อยมีคนหารเยอะว่ะ
Happy birthday ค่ะ
อย่างน้อยมีคนหารเยอะ
หมา
หมาด้วยหมาด้วยหมาด้วยไอเจอด้วยไอเจอด้วย
คุณคุณเนท
เอ้ย
แม่แนนเดือน
เจอด้วยเจอด้วยเจอเป่านะ เออช่วยช่วยช่วยกันช่วยกันช่วยกันขอบคุณครับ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 ทุกคนครับมีความสุขมากๆครับผมครับผม
คอยคอยเจอคอย
เออหัวไอเจอด้วยไอเจอไอไอเจอเกิดสิบห้าว่ะ
เจอเป่ายังเจอเป่ายัง
ไปแช็คไปแช็คไปเว้ยเว้ยเว้ย
เออโห
หวานเจี๊ยบ
อันนี้อะไรฮะ
ไหนล่ะ
โอ้
เฮ้ยใครเกิดบ้างไอ้บอยไอ้บอยไอ้แนนเพิ่งแนนไอ้แนนไปไหนแนนมาไอ้นี่เกิดมาดิไอ้นี่มาไอ้นี่มา
รวมรวมไหมรวม ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ครัวแม่อรุณนะฮะที่จันทบุรีโอ้โหอาหารการกินเขาเพียบดูเลย ราคาดีด้วยนะไม่แพงใช้ได้ พวกเมนูต่างๆก็ร้อยเจ็ดสิบร้อยห้าสิบประมาณอ่ะลองดูเองเลยขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจปุ่มทีมเยอะ มาก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาชิมอาหารกันดีกว่าว่าอร่อยหรือเปล่า ไปลุย โอ้ปูปูยังไงนะวะ
ใครใครใครหยิบไปกูจะเอาไอ้เนี่ยตีให้มึงแตกเลย
ตี
เขาสั่งมาโชว์ไม่ได้สั่งให้กิน
เฮ้ยมีไอ้เหี้ยหาไม่ลงหาไม่ลงตัวด้วย
หาไม่ลงตัวหาไม่ลงตัว
หาไม่ลงตัวด้วย
หาไม่ลงตัว
เอา
Oh, you think darkness is your ally? You merely adopted the dark. I was born in it.
อ๋อสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่จุดกางเต็นท์เนินนางพญานะฮะค่ากางเต็นท์ที่นี่ก็หัวละห้าสิบบาทเองมีไฟฟ้าให้ใช้ด้วยบรรยากาศก็โคตรดีเลยมีลมพัดเรื่อยๆนะไปดูวิววิวทะเลกันดีกว่า น้ำสวยมาก เฮ้ยเดนเจอร์ อ้วกแตกเหรอ โอ้หมาแล้วอ้วกแตกฮะ ไปดูกิจกรรมดีกว่าเดี๋ยวมากาง awning กัน ไปดูดีกว่า awning กางไงของเรากาง awning ง่ายมากเลยนะ เฮ้ย กาง awning ให้ดู อุ้ย โอ้ยมือไม้อ่อนนะเมื่อคืนหนักไปหน่อย เปิดรถบ้าน รถบ้านเสร็จ เปิดปุ่ม ไปแล้ว ข้างบนนี่ดูข้างบนนี่ เป็นไงอ๋อถอยไปถ่ายไกลๆแล้วลูก ดูข้างบนนี่แถวไหมล่ะ นี่คือ awning ไฟฟ้านะ electric awning แล้วก็ขาก็ลงโอ้ขาที่หัวแตก หมุนหมุนหมุน ปึ๊บ กลางมันมั่ง ขาลงลูก เอาเลยครับเอา ไปเลย เสร็จแล้ว นี่ไง awning ไฟฟ้าเรา รวดเร็วทันใจ ได้ได้ละ เสร็จแล้ว ตรงนี้ครับ ช่องเก็บของเครื่องครัวเรา แล้วตรงนี้ ยังแจ่มโคตรสุดเลยสำหรับครัวใหญ่ โอ้ โคตรสุดอ่ะดูลิงล้างจานนะเลอะหน่อยไปอีสานเขียวเพิ่งกลับมายังไม่ได้เข้าที่เข้าทางนี่ เป็นไง เราแค่สี่หัวไปเลย ไป เดี๋ยวไปให้น้องดีมรีวิวข้างในกันดีกว่า ถ่ายวิวด้วย
หึ สวัสดีค่ะ อืม เฮ้ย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 
เออลงน้ำแล้วเนี่ย มันเปียกแล้วอ่ะอ้ว
มันชื่อ น้ำลืมเอาขวดน้ำน้องมา นี่ วันนี้เราก็จะมา พาไปดู หมาทะเลนะคะ หมาทะเลสองตัวเลยนะคะทุกคน เออ มันลื่นอ่ะดำ
เดินอย่าเดินเหยียบหินใหญ่ดิเดินเหยียบ
มันลื่นนะนี่ โหยสัตว์ อุ้ยลื่นมาก
อย่าเหยียบหินใหญ่ดิเหยียบน้ำมาเลย เหยียบหินใหญ่มันไม่ลื่น
อัน
เหยียบในน้ำอ่ะ
กูขึ้นไม่ได้ ถ้าโทรศัพท์ตกอ่ะ
ก็อยากให้ตก
<laughs> แล้วดำเนาะอันนี้ลื่นปะ เนี่ย ลื่นปะ กูจะขึ้นแล้วนะ
ยามเย็นนะฮะพระอาทิตย์ตก เนินนางพญา โอ้โหเรามีสมาชิกมากันหลายเต็นท์เลย อืม อากาศก็ดี บรรยากาศภายในลานกลางเต็นท์ดูกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง มาในรถตู้เลย ส่วนก็จะเป็นลานหญ้า ที่กางเต็นท์ก็ work เลยนะ นี่ก็มีหญ้าด้วย ร้อยห้าสิบบาทไม่แพง เดี๋ยวนี้ นี่ นี่ก็หลายเต็นท์นะฮะ น่าจะประมาณสามสิบเต็นท์ได้ ตรงนี้จะเป็นโซนขายน้ำแข็ง ขายน้ำ ตรงนี้ก็ต้นหูกวาง ตรงนี้ร่มพื้นเรียบ เหมาะ กำลังดีเลยร้านนี้ โหครับข้างใน ใต้ต้นไม้ก็มี ใต้ต้นไม้นี่ก็ work อืม โอ้ยตรงนี้ลานหญ้าสวยงามเลยครับ มุมเขา ไปดู ภายในกันดีกว่า กางเต็นท์ห้องน้ำฟรี ก็ประมาณนี้นะฮะ ไปดูห้องน้ำกัน นี่ครับบรรยากาศ ภายในห้องน้ำตรงนี้เป็นโซนอาบน้ำ ตรงนี้เป็น โซนสุขาเป็นนั่งยองแล้วก็มีที่ นั่งราบ นี่ห้องอาบน้ำ มีหินด้วย นี่ของผู้ชาย ประมาณนี้นะครับถือว่าโอเคแล้วล่ะ ก็ส่วนใหญ่สมาชิก ที่มากางเต็นท์ที่นี่ก็จะเป็นนักตกปลาซะส่วนใหญ่นะฮะ เขาจะทำกิจกรรม ตกปลากัน เห็นมีคนได้ปลากันหลายคนเลยล่ะ ตกกันอยู่มุมนู้นข้างหน้าเลย อืม นั่นก็โซนรถบ้านเรา วันนี้เราลากแท้งสิบห้า อาร์ วี มาด้วย นอนสบายเลยวันนี้ เปิดแอร์ได้นอนสบาย อย่างหล่อ มันหล่อจริงๆ ได้แล้วครับเกี๊ยวรวมทรงเครื่องมีกระดูกหมู เกี๊ยวชิ้นใหญ่ๆเลยทีเด็ดนะฮะ น่ากินมากน่ากินมาก สั่งอะไรฮะ เย็นตาโฟเหรอโอ้ย
เกี๊ยวรวมเย็นโฟ
เย็นตาโฟเกี๊ยวรวมครับ
เจอไปนี่ไม่หมดแล้วนะ
มาแล้ว
นี่ก็จะเป็น นายเตรียมเกี๊ยวปลา เด้อเด้อนะคะ นี่ ชิ้นใหญ่มาก
อืมลูกโคตรใหญ่อ่ะ
ใช่ ของพ่อเราเกี๊ยวใหญ่กว่านะคะทุกคน ให้ตาเนทรีวิวเลยค่ะ จะกินข้าว
อ้าวตามดีมอยู่อ่ะ
อ้าว
เห็นไหมไอ้บอลมันตามดีมอยู่
โอเค เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ ไม่ปรุงก็อร่อยนะคะ แต่เราจะปรุงค่ะ
กี่กี่ดาวฮะร้านนี้กี่ดาว
ห้าดาว
ร้านโปรดเหรอ
ห้าดาวหมายถึงว่าอยากกินไก่ย่างห้าดาว อะไรฮะ
ตลก
เราไปกินก่อนนะทุกคน